สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุล คอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับเป็นแนวหน้าฉบับวันที่ สิบหก สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมา วันนี้ให้ชื่อว่าอุ๊งอิ๊งเป็นนายกก็อยู่ได้ไม่นาน เนื้อหาใจความในคุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้ครับ ทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติห้าต่อสี่เสียงให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรี เนื่องจากไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่ แล้วก็มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง อันมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้า กรณีที่ไปตั้งทนายถุงขนมนายพิชิตชื่นบานเนี่ยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ทันทีที่คำวินิจฉัยออกมาเนี่ยนะครับ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ก็เรียกแกนนำพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลไปประชุมหารือกันที่บ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งบ้านจันทร์ส่องหล้านั้นถือเป็นเรือนจำชั่วคราวสำหรับการคุมขังนักโทษที่ได้รับการพักโทษนะครับ เบื้องต้นครับกระแสข่าวที่หลุดรอดออกมาตอนแรกๆหลุดรอดออกมาจากศูนย์กลางอำนาจรัฐเถื่อนที่ซ้อนอำนาจรัฐไทยอยู่ในเวลานี้เนี่ยเปิดเผยว่า นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ผู้ทรงอำนาจนอกรัฐธรรมนูญ และยังเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงเนี่ยเคาะชื่อของนายชัยเกษมนิติสิริ ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ชัยเกษมเคยเป็นอัยการสูงสุดที่สั่งไม่ฟ้องคดีทนายถุงขนมพิชิตชื่นบาน จากฐานความผิดให้สินบนกับเจ้าพนักงานกรณีถุงขนมสองล้านบาทสมัยที่ชัยเกษมยังดำรงตำแหน่งเป็นอัยการสูงสุดอยู่ก่อนที่จะย้าย เข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ชัยเกษมคนนี้แหละครับ ในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดเนี่ยยังเคยมีคำสั่งไม่ฟ้องคดีหวยบนดิน ที่คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐฟ้องร้องนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร แล้วยังสั่งไม่ฟ้องการทุจริตในโครงการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจนกระทั่งตกเป็นข่าวในเวลาต่อมาว่านายชัยเกษมได้รับการตอบแทนให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับนายชัยเกษมเนี่ยนะครับ เคยเกิดอาการวูบขึ้นมาในระหว่างที่ไปปราศัยหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดน่าน จากอาการป่วยด้วยก้อนเลือดแห้งอยู่ในสมอง ชัยเกษมเป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย อาจจะได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนายเศรษฐาทวีสิน ก็ปรากฏว่าพอกระแสข่าวนี้ออกมาเนี่ยนะครับชัยเกษมตกเป็นเป้านิ่งทันทีว่าจะไปไม่รอดจากเรื่องราวจากปูมหลังรวมทั้งเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ที่นายชัยเกษมเนี่ยเคยสนับสนุนเรื่องนี้นะครับ พอข่าวออกมาอย่างนี้เนี่ยเลยทำให้แพทองธารชินวัตร ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย กลายเป็นตัวเลือกใหม่ของพรรคเพื่อไทยขึ้นมาทันที กลายเป็นตัวเลือกที่ถูกยกขึ้นมาประกบคู่กับนายชัยเกษม ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลชุดเดิมเนี่ยก็ยังสงวนท่าทีอยู่แม้ปาก จะบอกว่าสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยซึ่งจะเป็นใครก็ตามขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ก็มีข้อแม้เรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นเงื่อนไขอยู่ด้วยนะครับ อนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แล้วก็พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยยืนยันโดยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าจะต้องไม่มีนโยบายที่จะแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง จนกระทั่งช่วงเย็นครับเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา แพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย รวมทั้งหัวหน้าพรรคการเมืองและเลขาธิการพรรคร่วมรัฐบาลชุดเดิม ประกอบไปด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นายสันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคประชาชาติ นายวราวุฒิศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา นายสุวัฒน์ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนา และพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ทั้งหมดเนี่ยนะครับได้ร่วมกันเปิดโต๊ะแถลงข่าว บริเวณที่ทำการของพรรคเพื่อไทยอาคารชินวัตรสาม โดยบอกว่าจะโหวตรับรองให้แพทองธารขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดพิเศษวันที่สิบหกสิงหาคมซึ่งก็คือวันนี้ นายอนุทินชาญวีรกูลซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีเสียงสสเป็นลำดับที่สองในรัฐบาลผสมชุดนี้ได้บอกว่า วันนี้เป็นสปิริตของพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค เมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น คือนายเศรษฐาทวีสินต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี พวกเราทุกคนก็พร้อมใจกันเพื่อไม่ให้เกิดความชะงักงันของการบริหารราชการแผ่นดินและของประเทศเรา เราจึงพร้อมใจกันที่จะให้พรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นแกนนำรัฐบาล เป็นผู้เสนอชื่อบุคคลที่พร้อมจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แล้วให้พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคได้รับทราบคือการเสนอชื่อนางสาวแพทองธารเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบในวันที่ สิบหก สิงหาคม พรรคภูมิใจไทยมีความยินดีอย่างยิ่ง เมื่อช่วงเช้าพรรคภูมิใจไทยก็มีการเรียกประชุมสสและก็กรรมการบริหารพรรค ซึ่งเมื่อรู้ถึงตัวบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งก็เป็นไปตามที่เราคาดเอาไว้ และเมื่อทราบว่าเป็นท่านแพทองธารก็ยิ่งมีความมั่นใจว่าภายใต้การนำของว่าที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเราทุกคนก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนและให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ รวมถึงพร้อมที่จะปฏิบัติตามนโยบายของว่าที่นายกรัฐมนตรีนับตั้งแต่วันแรกที่ดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับแพทองธารก็เปิดใจ กล่าวขอบคุณสมาชิกพรรคเพื่อไทยและก็แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่ให้การสนับสนุนพร้อมกับแสดงความเสียดายที่นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แพทองธารบอกว่าอย่างนี้ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดฝันมาก่อนว่าจะเกิดขึ้นกับนายเศรษฐา ประเทศต้องไปต่อ พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลวันนี้เรามีความพร้อมที่จะผลักดันประเทศต่อไป ดิฉันมีความมั่นใจในพรรคเพื่อไทยมั่นใจในพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรค ที่จะนำพาประเทศของเราให้หลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจ เรามารวมตัวกันในวันนี้เพื่อให้ประชาชนได้เห็นว่าเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นและมีความพร้อมเพรียงในการผลักดันประเทศให้เดินหน้าต่อไป คุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้ครับ สำหรับโครงการแจกเงินดิจิตัล หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นนโยบายตกเขียวของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับแพทองธาร ก็ถูกสื่อมวลชนถามว่าจะมีการผลักดันต่อหรือว่าจะล้มพับไปพร้อมกับการพ้นจากตำแหน่งของนายเศรษฐาทวีสินหรือไม่ แพทองธารบอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องรับฟังความคิดเห็นกันต่อไปวันนี้ยังไม่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีขอให้เป็นทางการก่อนถ้าจะลงเรื่องการบริหารงานวันนี้เราเอาตรงนี้ก่อนดีไหม อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าถึงแม้ว่าทายาทรุ่นที่สามของตระกูลชินวัตรนามว่าแพทองธารชินวัตรจะได้รับการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีแบบนอนมาเพราะว่ามีเสียงสนับสนุนจากพรรคการเมืองสิบเอ็ดพรรครวมทั้งพรรคเพื่อไทยด้วยรวมแล้วมีเสียงทั้งหมดสามร้อยสิบสี่เสียงด้วยกัน ขณะที่พรรคร่วมฝ่ายค้านแปดพรรคมีเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเสียงเท่านั้น แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยก็ไม่แน่นะครับว่าจะไปได้สวยหรือไม่คือต้องไม่ลืมนะครับว่าแพทองธารซึ่งจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นสุภาพสตรีคนที่สองของประเทศไทยต่อจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้เป็นอา แล้วก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยนะครับ แพทองธารเนี่ยไม่เพียงแต่จะมีปัญหาเรื่องวุฒิภาวะ ตลอดจนประสบการณ์ในการทำงานที่ยังอ่อนหัดอยู่เท่านั้นนะครับ ปัญหากรณีข้อสอบเอนทรานซ์รั่วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี่แหละครับจะเป็นแผลติดตัวของเธอตั้งแต่สอบเข้าคณะรัฐศาสตร์จุฬา แผลนี้คงจะถูกขุดขึ้นมาพูดถึงให้หน้าอับอายขายขี้หน้าในเรื่องของจริยธรรมคนที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี อีกประการหนึ่งที่สำคัญ พรรคเพื่อไทยอาจจะถูกร้องให้มีการยุบพรรคหลังจากนี้นะครับฐานที่ปล่อยให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นคนนอกเนี่ยควบคุมครอบงำชี้นำพรรคเพื่อไทยอันเป็นการละเมิดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าโดยพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด และก็มาตรา ยี่สิบเก้า ที่มีบทบัญญัติห้ามเอาไว้นะครับแต่ทักษิณกลับใช้บ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งเป็นที่ควบคุมตัวนักโทษเนี่ยมาเป็นสถานที่ในการจัดประชุมหารือเรื่องนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทย ทันทีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย ให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มีหนำซ้ำเนี่ยนะครับ การประชุมหารือยังมีแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลระดับหัวหน้าพรรคและก็เลขาธิการพรรคเข้าไปร่วมประชุมกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรที่บ้านนี้ด้วย ทำให้กลายเป็นว่าบ้านนี้เมืองนี้มีแต่คนเถื่อนๆที่ไม่เคารพกฎหมายเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนเถื่อนเหมือนกันที่เป็นผู้บริหารประเทศอีกต่างหาก คุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้ครับเชื่อว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ชื่อว่าแพทองธารชินวัตรเนี่ยอยู่ได้ไม่ยาวหรอกครับ เพราะว่านายกรัฐมนตรีคนนี้นอกจากจะอ่อนหัดแล้วเนี่ยยังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลและก็การครอบงำของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอีกต่างหากนะครับ